สวัสดีชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมคิลเลอร์คุงครับ วันนี้ผมจะมารีวิวผลแสงครับ แล้ววันนี้มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยครับ คนนี้เลย คนนี้เลยครับ คนนี้เลยครับ อุ้ยขอโทษครับ ขอโทษครับ ตอนนี้อยู่ใน safe zone อยู่ครับผม เดี๋ยว ผมจะรีวิว ตรงนี้เลยครับ อุ้ย เสียงดังไป คุณคนนี้เขาก็โหดไม่เบานะครับผม อุ้ยแหลก <laughs> ถ่ายยังถ่ายยัง ถ่ายยัง ผมขอตัดคลิปแป๊บนึงนะครับ โอเค โอเคครับ มาต่อเลยครับ เดี๋ยวผม วันนี้ก็จะมารีวิวโพสแสงอย่างที่ว่าไปตอนแรกครับผม อะไรวะ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมเอง <laughs> อะไรมันวะ <laughs> อะไรเจ้านี่เนี่ย วันนี้ ครับ เดี๋ยวผมจะมาหาหนูทดลองก่อนครับ เป็นตัวนี้เลยครับนั่นๆๆตัวนู้นเลย ตัวนู้นเลย นู่นครับ นั่นนะครับ นู่นนะครับ มาที่ skill แรกเลยครับผม เป็น Light Beam เป็นการปล่อยลำแสงออกไปครับผม แบบนี้ ผมมองไม่เห็น damage นะครับ เพราะไม่เห็นก็ดีแล้วครับ เพราะว่า damage อันนี้มันเบามาก เดี๋ยวผมใช้ให้ดูอีกรอบครับผมนี่ เพราะเดี๋ยวให้ดู stat ก่อนเลยครับ นี่ แต่แบบนี้เลย Blox Fruit ค่า Blox Fruits ผมไม่ได้อัพเลยครับ Light Barrage จะเป็นการปล่อยแสงไปรัวๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับผม จะใช้ให้ดูอีกรอบโอ้ยอีมอน เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบครับผม รอ skill cooldown ก่อนครับ นี่ครับ นี่ คือแบบถ้าอัพผลค่าผลเยอะๆมันจะแรงมากครับ เรามาเต้นอะไรตรงนี้เนี่ยเพื่อน อุ้ย ขอโทษเพื่อนขอโทษ <laughs> ยิงผิดครับ skill ต่อไปเลยครับ เป็น Light Kick จะเป็นการเตะใส่ออกไปแบบนี้เลยครับผมปะ คือถ้าอัพผลเยอะๆมันจะ damage แรงมากครับผม เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูอีกรอบครับผม รอ skill cooldown ก่อนครับ โอ้ยิ่งกว่า Star Platinum <laughs> คนนี้ยิ่งกว่า Star Platinum ครับ โอ้โลโลโล โอ้ย เจ็บ <laughs> ไม่ได้ skill ต่อไปเลยครับ ลืมชื่อ skill เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดูเลยครับ นี่ แบบนี้เลยครับ อุ้ย มอนตีแรง ที่เบาๆ เพราะว่าผมไม่ได้อัพผลปีศาจอย่างที่ว่าไปตอนแรกครับผม มาเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบเลยครับผม รอ skill cooldown ก่อนนะครับ เอาเป็นว่ามอนตัวนี้ผมฆ่าทิ้งเลยนะครับ นี่ เอาเป็นว่าผมฆ่าทิ้งเลยนะ เดี๋ยวก่อนจบคลิปเดี๋ยวผมจะสู้กับเขาให้ดูครับผม นี่ครับใช้ให้ดูอีกรอบเลย นี่ คือแบบผลนี้บิน skill ต่อไปเป็น Light Fly ครับผมอ่านถูกเปล่าครับ นี่ครับจะเป็นการบินเร็วมากเลยครับผม แบบนี้เลย อย่างที่ว่าไปครับ ก่อนจบคลิปผมขอสู้กับคุณ โอเค วีแลกโอเค01ไอโอเค1ครับผม ขอโทษด้วยครับ เมื่อกี้ลืมปิดเสียงเพลงครับ <laughs> นี่ครับ มาแล้วครับ มา 3 2 1 ปรี อุ้ยลืมเปิดหาคิ อุ้ยแหลกแหลกนี่ อย่างแหลกนี่ นี่ครับ คือคนคนนี้เขาโหดมากครับผม อดีตหัวแคนผมเลยครับ ตีไม่โดนนะ <laughs> ตีผมไม่โดนเลยครับ ชุบปรา อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมแตกแน่ครับ ผมตายแน่ครับ ผมตายแน่ครับ คือยอมรับครับ ผมกล้า ผมยอมรับเลยครับ อุ้ย อุ้ย ปราอุ้ย อุ้ย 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 ยอมรับเลยครับ ผมกล้าจริงๆ อุ้ย มา ทำลายฮาคิสัง ปราปรา อุ้ย แรงเกิน แรงเกิน โอ้โห แรงเกินเลยครับ ตัวคนนี้ครับผม เขาแบบเล่นโหดมากครับ คือคนนี้เขาเล่นโหดมากเลยครับ อดีตหัวแคนผมเองครับ เฮ้ยชิบโอ้ เฮ้ยชิบปรา คนนี้อดีตหัวแคนผมเองครับ อุ้ย จะตายครับ จะตาย จะตาย ไหนๆก็จะตายแล้วก็เปร คือผลแสงถ้าเลือดน้อยๆมันก็จะ เบาด้วยครับ เอ้ย ก็จะช้าด้วยครับ ช้าตาม เลือด แล้วตอนนี้ โอเค ผมแพ้ละ ผมแพ้แล้วครับ ผมแพ้แล้วล่ะ <laughs> ผมแพ้แล้วครับ อ่ะ ยอม ยอม พี่บอกไปเลย ยอม ยอม ไม่ตัด <laughs> ไม่ตัด ไม่ตัด <laughs> ไม่ตัด ไม่ตัด ยอม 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 ยอมครับเพื่อน ผมยอม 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 เอาละครับ ขอสำหรับมาช่วงปิดคลิปเลยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าพูดถึงความของผลแสงก็จะเป็นอะไรที่ดีมากถ้าอัพผลเยอะๆครับ วุยแรก <laughs> เอาละครับขอสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ บาย